30 30 30 10คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุล พอเพียง ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไรนา ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเด
ต้นพันธุ์ นะครับวิธีเลือกต้นพันธุ์
ล
หนึ่งให้เอาเงาใหญ่ๆเงาใหญ่ๆก็ช่วยออกมา
โคกหนองนาเน้นน้ำเพื่อชีวิต
ว่าให้เอาต้นที่ดีแบบ
สร้างคุณ
ที่เขาเห็นนั่นแหละดูดีให้มีเงาใหญ่ๆเงาให้มันพึ่งออกนะครับ
พิชิต
บ้านนี่
ความยากจน
หาก ทั้ง
คุยกับชาวบ้านนี่นุ่น
ครับหากทั้งเบิดนะครับหากทั้งเบิดนี่เขาเอามาเขาตัดออกครับ
ตัวแทน
ตัดออกให้เกียรติ
น้อมนำมาใช้
เพราะว่า
สับสน
เอามามันก็เป็นหากเน่าถ้ามันติดเชื้อรามานำ ติดเชื้อโรคมานำกับตัวนี้แหละที่ทำให้เชื้อโรคเฮ็ดให้ต้นกล้วยเหลือง
แล้วรากมันจะออกยังไง
นะครับ เวลามันจะออกตามปุ่มนี่ครับนี่มันสิเป็นรอยปุ่ม
อ๋อมันมีปุ่ม
ครับมันสิเข้ารูปไปมันสิมีปุ่มอยู่มันสิออกครับ มันสิออกมานำบานี้ตัวนี้ออกตัวนี้หากต้นดอกเอายอดมันก็ถอดเลยครับ
อืม
ยอดมันก็ถอด
ฝังลึกเท่าไหร่
ฝังลึกให้ท่วมเบ้าอันนี้หมายถึงว่าบ้านเฮาภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าเบ้ามัน
อ่า
ให้เบ้าอยู่ขนาดนี้
โอเค
เวลาเป็นหยังก็บ่ให้ถมเต็ม
อืม อืม
ต่อไปเฮาก็สิได้เอาปุ๋ยคอกเอาใบไม้เอาหยังกบขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม ขนาดหลุมเท่าไหร่ใช่ขนาดหลุมล่ะ
ขนาดหลุมนี่บ่ให้น้อยกว่าความกว้างบ่ให้น้อยกว่า 60ความลึก 50เซน
กว้างเท่าไหร่ ไม่น้อยกว่า 60 ลึก 50 เซนกว้างไม่น้อยกว่า60ลึกไม่น้อยกว่า50
ครับ ถ้ามีที่ถ้าตามมาตรฐานถ้ามีที่ก็คือ
อืม
กว้างเม็ดนะครับ
อืม
กว้างเม็ดลึก50เซน
แล้วก็ปุ๋ยคอกลงข้างล่างไหม
นะครับ ปุ๋ย บ่ครับ
บ่ต้องเลยมันบ่
บ่ คือ
เออ
บานี้ปุ๋ยคอกนี่เอาไว้ข้างบนครับ
อ๋อปุ๋ยคอกไว้ข้างบน
ไว้ข้างบนจะเอาใบไม้ลงก่อน
เฮ็ดแล้วผมใส่เบิดแล้ว
อืมอืม
เอาใบไม้เป็นใบไผ่ใบงิ้ว
เออ
ใบวัสดุที่เป็นใบย่าง
ครับ
ครับที่เป็นที่เฮาเหลือใส่แล้วเฮาลงก้นหลุมไว้แล้วก็เอานี่ไปตั้งเอาต้นนอกกล้วยนี่ไปตั้งแล้วก็กบแล้วก็ ต่อไปก็จังเอาปุ๋ยคอกไว้ข้างบน
เขาเอาเฟื่องลงก่อนเลยบ่ครับบ่มีใบไม้
ได้คือกัน
เนี่ยเอาลงเลยแคมไปดูก็ได้
ใส่นี่แหละ ใส่
เหยียบลงเลย
ว่าตอนนี้เอาใบไม้ลงแล้วเนี่ย
ซ้ำนี่
เหยียบลงเลยเหยียบลงเลยเป็นปุ๋ย
ใบไม้
มาไว้ครับ
แต่
บ่ให้เอาไว้ทั้งที่ครับให้เอาไว้ทั้งเทิง
เท่าไหร่จะเยิน
เลย
คุณหมอแต่แนะนำพาญาติเนี่ยปุ๋ยคอกครับเพราะมันไม่ได้ผ่านการหมัก
เออ
ว่า
อืม
ครับ
ให้หลีกเลี่ยงได้ยิ่งดี
งไม้กลางสลับ ไม้ต่ำไม้เตี้ย ไม้ใต้ดิน แม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกิน กุ้งหอยปูปลามีสิ้น มีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต 30 30 30 10 คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุลพอเพียง ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไรนา ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิตความยากจน ทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับ ไม้ต่ำไม้เตี้ย ไม้ใต้ดิน แม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกิน กุ้งหอยปูปลามีสิ้น มีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย